พอเราไปไปถึงท่านก็ทักมาแล้วเหรอสหาย ท่านทักอ่า คุณมีนว่าสหาย อ่า
อืมครับครับ
ค่ะ คุณคุณมีนก็เลยขอบพระทัยพระองค์ท่าน อาจารย์ก็เลยว่าพาปฏิบัติถวายพระองค์ท่าน แล้วก็แผ่เมตตาปฏิบัติส่งบุญให้กับอ่าผู้ที่อยู่ในนรกภูมิให้เขาได้จับกระแสบุญ เขาก็เย็นเบาไปช่วงหนึ่ง หลังจากนั้น
อืมครับ
ก็ได้กราบลาพระองค์ท่าน แต่ว่าก่อนที่จะกลับจะกลับมาเนี่ยท่านให้อ่าเพชรสีสีม่วงค่ะ ท่านให้เพชรสีม่วงมาเม็ดใหญ่เท่าฝ่ามือเหมือนกัน แสดงว่าของคุณมีนนี่จะมีพลังเกี่ยวกับเรื่องเพชร เรื่องพลังการอธิษฐานจิต เกี่ยวกับพวกประกายพฤกษ์
อืมครับครับครับอาจารย์
ค่ะ จะได้มา หลังจากนั้นก็
อืมองค์ปฐมให้สี่เม็ดใช่ไหมครับอ่าพญายมราชให้ให้ท่านพญายมราชให้หนึ่งเม็ดสีม่วง
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็กราบลาพระองค์ท่านมา
อืม
คืออาจารย์รวบรัดนะจริงๆอยู่นานอยู่ <laughs> ค่ะ รวบรัดเลย
ครับครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็พาเราลงใต้บาดาล ก็จะอยู่ในความมืดออกน้ำเขียวนิดนึง อยู่ในความมืดเลยล่ะค่ะ คือมันเหมือนกลางคืนเลยที่อาจารย์พาไป เป็นกลางคืน
อืมครับ
ก็คือลงไปก็จะพบองค์พระวาสุกี
ครับ
แล้วก็องค์องค์ดำแสนสิริจันทราที่มีความเกี่ยวพันกันมากับคุณมีน
อืม
ค่ะก็ได้กราบ
ครับครับ
บารมีถวายพระองค์ท่าน แต่ก็ไม่ได้นั่งปฏิบัติถวายนะ เพราะว่าท่านท่านมาพบแป๊บเดียว เราก็อยู่แป๊บเดียว อาจารย์ก็พาพามาแต่ว่าก่อนที่จะมาท่านองค์ดำแสนสิริจันทราท่านได้ประทานประทานกำลังให้เราเขาเรียกว่าประทานกำลังบารมีให้เรา ก็ช่วงที่ท่านอัดกำลังให้จะรู้สึกร้อนนิดนึงค่ะ
อืมครับ
ร้อนวูบวาบอาจจะมีความรู้รู้สึกเย็นด้วยเหมือนน้ำปะทะ
ครับครับ
อ่า เมื่อท่านให้กำลังเสร็จแล้วก็ขอบพระทัยพระองค์ท่าน
อืมครับอาจารย์
แผ่เมตตาถวายบุญส่งให้ท่าน ทั้งสองพระองค์ที่เมตตาได้มาในวันนี้ องค์ปู่อื่นก็อยากมาอยู่นะ แต่ว่าคือติดภารกิจมา คือท่านจะมาแค่สององค์วันนี้ที่เกี่ยวพันกับเรา
อืม
ส่วนองค์อื่นๆก็มีปู่ศรีสุโธ องค์ปู่พุชง ปู่อือลือก็มี แล้วก็องค์ศรีสัตตนาคราช แต่อาจจะยังไม่ได้มากับองค์อนันตนาคราชที่เกี่ยวพันกับเราเลยนะ ค่ะ
โอ้ครับครับแล้วผมเป็นสายสายสายพญานาคใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสายพญานาคด้วย
อ๋อ
แต่แต่วันนี้อาจารย์ไม่ได้พาลงไปนาน
ครับครับครับ
<laughs> เพราะว่าจะติดตรงที่ไปองค์หาองค์ปฐมก่อน เพราะว่าท่านเร่งค่ะ เร่งมา อ่า หลังจากนั้น
อืมครับอาจารย์ครับ
หลังจากนั้นก็พากลับเข้าล่าง กลับเข้าล่างนี้อาจจะพบแสง แสงทอง แสงสีม่วงกับสีเขียวของเรานี่จะขึ้นกับม่วงกับเขียวเยอะนะ ของของคุณมีนกับสีทองค่ะ
ครับครับม่วงเขียวทองนี่ครับอาจารย์อืมครับ
ค่ะ อ่ะ เมื่อกลับเข้ามาแล้วสัมผัสอะไรได้บ้างคะ
โอ้พูดว่าเลยอาจารย์ก็คือแบบปิติแบบแบบแผ่ซ่านเยอะมากเลยอาจารย์น้ำตาไหลเยอะมากเลยอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่มันจะมีอาการน้ำตาไหลอาจารย์ลืมแจ้งอาการน้ำตาไหลช่วงช่วงที่ได้เพชรจากองค์พระปฐมลืมแจ้งเพราะว่าเพราะว่าเห็นอยู่ว่าน้ำตาไหลค่ะ
ครับครับ ครับ
แต่ว่าส่วนส่วนช่วงที่นั่งสมาธิในช่วงแรกจะมีตัวโยกนิดนึงนะอาจารย์ลืมแจ้งค่ะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
ปกติตัวโยกไหมช่วงที่นั่งตอนแรกนู้นตอนแรกๆเลย
อ๋อแรกๆเลยไม่มีกระตุกครับอาจารย์เหมือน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 เส้นกระตุกครับแต่ไม่ถึงขนาดแบบ
ค่ะ ยังไม่โยกมาก
แบบตีลังกาแบบ
อ่า
อ่าไม่ไม่โยกมากครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับอาจารย์
หลังจากนั้นก็ พบอะไรได้อีกคะ สัมผัสอะไรได้อีกที่เล่ามาทั้งหมดนี้ อาจจะไม่ได้สัมผัสทั้งหมด แต่มันก็จะมีส่วนหนึ่ง อ่ะ เล่าเลยค่ะ
อ่าของของผมอ่ะผมรู้สึกเหมือน เหมือนอาจารย์อ่ะเป็นเป็นชุดไทยป่ะครับอาจารย์ไม่ได้มาชุดขาวป่ะอาจารย์แล้วก็พาผมไป
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อ่าตอนแรกที่มาอาจารย์มาข้างหน้าผมแล้วก็พยายามเรียกมาสีมาสีแล้วผมก็ไปกับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ข้างบน ข้างบนที่ที่เป็นแต่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นเจดีย์อาจารย์เป็นลานแล้วก็เป็น
ค่ะ
เป็นลานแก้วแล้วก็มีเป็นองค์ปฐม
ถูกต้อง มันเป็นลานแก้วก่อน
อ่าครับ
เพราะว่าเราเราจะเดินบนลานเข้าไปตรงหน้าประตู
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าตรงก่อนที่เราไปนะปกตินะคนอื่นอาจารย์จะพาเข้าข้างในเลย แต่ของเรามันมันแปลกมาก ว่ามันต้องผ่านด่านหน้าประตู
อืม
อ่า เป็นเหมือนอ่าเจดีย์ก่อนเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนปราสาทนะคะ มันจะเป็นเหมือนลานกว้างก่อนที่เราจะเดินเข้าไป มันจะกว้างมากมันเหมือนเราอยู่บนเมฆบนสวรรค์มันจะกว้างก่อนเพราะว่าประตูกำแพงทางเข้ามันจะกว้างมาก
ครับ
กว้างแล้วเรากว่าจะเดินเข้าไป
อืม
อาจารย์เลยว่า เอ๊ะทำไมไม่เหาะเลยถามเขาก่อนว่า อ่า คุณมีนนี่เข้าไปได้ไหมถามเทพที่อยู่ข้างใน หน้าประตูที่เฝ้าอยู่เขาบอกว่าเข้าไม่ได้นะอาจารย์บอกองค์ปฐมท่านเชิญมานะจะเข้าได้ไหมอ่าท่านก็เลยตรวจดูว่าเรามีรหัสเข้าได้อ๋อโอเค
อืมครับ
อาจารย์เลยบอกว่าท่านเขามีรหัสใช่ไหมเข้าได้เลยใช่ไหมเข้าได้เขาก็เลยเปิดประตูให้คุณมีนเข้าไปก็พบองค์ปฐมทันทีเลยท่านรออยู่ ค่ะสว่างองค์ใหญ่เลยก็นี่แหละอาจารย์เลย
อ๋อครับครับอาจารย์ ใช่ใช่ครับอาจารย์
นั่นแหละถูกต้องแล้วเพราะว่ามันจะเป็นลานก่อนที่จะเดินเข้าไปค่ะ
ครับ ครับครับใช่ครับแล้วก็กราบองค์ปฐมด้วยกันกับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ที่ที่ที่ภาพตรงนั้นแต่ว่าพอมาตรงนรกภูมิกับกับอ่าพญานาคอะผมสัมผัสไม่ได้อาจารย์ก็คือจะรู้สึกว่า
ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนดวงดาวมืดๆแล้วก็แล้วก็เหมือนจานพาเหาะนี่แค่นี้นะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะอ่าเท่านั้นก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วลงนรกภูมิน่ะถ้าถ้าจิตอาจจะยังไม่จะไปยากนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ ครับครับ
คือเวลาที่อาจารย์สอบจิตเนี่ยไปข้างบนจะไปง่ายที่สุดเพราะว่าหลายๆคนที่มาสอบกับอาจารย์สมัยแรกๆเนี่ยโหไปข้างบนไปง่ายมากไม่เหนื่อยแต่พอลงนรกภูมิโหแต่ละคนนี่อืดอาดเลยไปยาก
ครับ
ค่ะไปยากแล้วก็
ครับครับ
กลับมาเหนื่อยมากอ่าส่วนบาดาลนี่สัมผัสอาจจะได้เร็วหน่อยแต่ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าได้เยอะอยู่
ครับ
แล้วก็ให้กลับไปย้อนฝึกในวันนี้ ลองนั่งแล้วฝึก
อืมครับว่า
เมื่อเราย้อนฝึกได้
ครับ
เราก็จะได้อ่าย้อนอดีตคือถ้าย้อนได้เร็ว จากใกล้แล้วก็ค่อยๆไปไกลขึ้น จะได้เกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือมันจะระลึกชาติได้ คือย้อนอดีตได้ค่ะ อดีตตังสยาน หรือว่าอนาคตังสยานค่ะ
อืม
ปัจจุบันตังสยานมันก็จะเกิด
ครับครับครับ
แต่ว่าเราต้องฝึกฌานตัวเนี้ย เพราะว่าถ้า
ครับครับ
กำลังจิตของเรามันมีอยู่ เพราะอาจารย์เห็นมันมันลอยออกไปเร็วมาก มันลอยออกไป แต่เราเหลืออย่างเดียวคือควบคุม ถ้าให้อาจารย์บอกคือควบคุม
ครับครับ
เพื่อจะติดตามไปเพื่อให้รู้ว่าจิตเขาไปไหนบ้าง
ครับ
เพราะจิตของเราเนี่ยมันจะไปเร็วแล้วไปท่องเที่ยวตามกระแสจิตหรือกระแสบารมี
ครับครับ
แต่กายปัจจุบันเราจะต้องควบคุม
ครับครับ
อ่ะ คุณมินมีอะไรสอบถามอีกไหมคะ
อืมครับ อ่าไม่ไม่น่ามีแล้วครับอาจารย์ก็คือว่าหลักๆเดี๋ยวผมจะต้องไปไปฝึกการเข้าฌานนะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้คล่องหนึ่งสองสามสี่ก่อนอาจารย์เนาะแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะกลับมามา
ค่ะ
มาสอบถามอาจารย์อีกทีครับ
แล้วอย่าลืมนะเรื่องการเพ่งด้วย เพ่งกสิณนี่สำคัญ เพราะว่าเพ่งกสิณก็จะทำให้เราได้ฌานเร็ว หรือฝึกฌานก็จะทำให้เราเพ่งแล้วจะได้เร็ว
อืม
คือมันเขาเรียกว่ามันเสริมกันอยู่ ถ้าฝึกควบคู่จะดีที่สุดค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างคุณมีนอาจารย์แนะนำว่าให้เพ่ง
อ๋อครับ
เพราะว่าเวลาอาจารย์ถามเนี่ยคือมันติดตรงนึงคือเราเน้นฌานแต่เราขาดการเพ่ง เนี่ยคือข้อสำคัญ แต่พอให้เพ่งจริงๆก็เพ่งได้อยู่ แต่มันมันต้องกระตุ้นนะว่าเออคุณต้องทำยังไง
ครับครับ
เทคนิคก็คือคุณต้องดู ดูทุกอย่างในกายเวลานั่ง อ่ะคุณมีนได้ไปฟังสอบจิตที่อาจารย์ได้สอบคนอื่นไว้ยังคะ
เอ่อมีมีฟังแต่ไม่ได้ไปดูตรงดูกสิณครับดูตรงอ่าอย่างเช่น
ค่ะ
คุณอะไรนะคุณอ้อมหรือเปล่าครับผมจำชื่อ
อ๋อ คุณอ้อม
ที่เขาอ่า
ค่ะ
ครับครับ
ก็เข้าไปดู
เอ่อก็ก็เขาก็เก่งมากครับ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ อาจารย์จะส่งเข้าไปมันจะมีลิงก์ของคุณเพชรด้วยที่เป็นแอดมินแล้วเพื่อนเอาไปลงในเรื่องการสอบจิตไว้เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบกลุ่ม
อืม
ให้เราเข้าไปฟังเทคนิคตรงนี้จะเยอะมาก
ครับครับ
เพราะอาจารย์บรรยายไว้ตรงนั้นเยอะเพราะว่าของอาจารย์ไม่ค่อยได้ลง
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าไม่มีเวลาก็เลยยกให้แอดมินเข้าไปลง เพราะเขาขอบอกว่าเออจะเอาไปทำแล้วลง
อ๋อครับ
อ่ะก็ดีเพื่อจะได้เผยแพร่ เราก็ค่อยเข้าไปฟังเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์เข้าไปให้อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับครับ ได้ได้ครับอาจารย์ครับ
จ้ะ อ่ะวันนี้ก็
ครับผม
พักผ่อนได้อาจจะเพลียนิดนึงนะค่ะ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
จ้ะ อ่ะงั้นโชคดีแล้ว อาจารย์ก็ขออนุญาต <laughs> คลิปเสียงเอาไปไว้เผยแพร่ด้วยอนุญาตไหมคะ
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับอาจารย์ครับ
จ้ะ อ่ะงั้นก็ขอบคุณได้บุญด้วยกันค่ะ
ได้ได้ครับ
งั้นก็วันนี้สวัสดีพักผ่อนได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น บทการสอบถามเรื่องการฝึกฌานนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะคะ ในมุมของ การสัมผัสทางจิตแล้วก็การฝึกนะคะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงจากการปฏิบัติจริงค่ะ เมื่อเราฝึกปฏิบัติจริงเราก็จะพบ ความจริงที่มันแตกแขนงออกไปอีกมากมาย ค่ะ เราก็ค่อยๆขยันฝึกแล้วก็ค่อยๆพิสูจน์ ในหลายๆเรื่องของการปฏิบัติของเรา เราจะได้พบความจริง ที่ เกิด ขึ้นโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเผยแพร่ไว้ แล้วก็เป็นจริงตามพระพุทธพจน์ของพระพุทธองค์ที่ได้ทรงตรัสสอนไว้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็สามารถฝึกได้ สำเร็จโดยเร็วแล้วก็โดยง่ายนะคะ มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกดวงจิตค่ะ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับช่องอุษานาคีนะคะ กับอาจารย์เก๋สายใยธรรม ค่ะ สาธุค่ะ